หน่วยที่ 10 เรื่องการเดินทางระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 กิจกรรมเสริมประสบการณ์ การเดินทางแบ่งออกเป็น 3 เส้นทาง การเดินทางทางบก คือการเดินทางบนถนน ประกอบไปด้วย รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน และรถไฟ การเดินทางทางน้ำประกอบด้วย เรือใบ เรือพาย และเรือบรรทุกสินค้า การเดินทางทางอากาศประกอบไปด้วย เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ เรามาโรงเรียนกันอย่างไรเอ่ย การมาโรงเรียนด้วยยานพาหนะชนิดต่างๆ 1. การมาโรงเรียนด้วยรถยนต์ส่วนตัว 2. การมาโรงเรียนโดยรถโรงเรียน 3. การมาโรงเรียนโดยรถจักรยานยนต์ เด็กๆมาโรงเรียนกันโดยใช้ยานพาหนะชนิดใดเอ่ย เก่งมากๆค่ะ ยานพาหนะพาไปทุกที่ ยานพาหนะสามารถพาเด็กๆไปได้ทุกที่ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล บ้าน หรือห้างสรรพสินค้าต่างๆ ยานพาหนะก็สามารถพาเด็กๆไปได้ในทุกที่ที่เด็กๆอยากไปเลยค่ะ กับยานพาหนะ เด็กๆคะเส้นทางแบ่งออกเป็นกี่เส้นทางเอ่ย แบ่งออกเป็น3เส้นทางใช่ไหมคะ ก็คือ ทางบก ทางน้ำ แล้วก็ทางอากาศนั่นเอง ถ้าเด็กๆต้องไปโรงเรียน เด็กๆจะเลือกใช้เส้นทางไหนคะ ช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะ ทางบกใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆต้องใช้ยานพาหนะชนิดใดเอ่ย เด็กๆต้องใช้ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือว่ารถโรงเรียนนั่นเอง เก่งมากๆค่ะ แล้วถ้าเด็กๆไปเที่ยวทะเล แล้วต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เด็กๆต้องเลือกใช้เส้นทางไหนคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ทางน้ำนั่นเอง แล้วเด็กๆต้องใช้ยานพาหนะชนิดใดเอ่ย ต้องใช้เรือนั่นเอง เก่งมากๆค่ะ แล้วถ้าเด็กๆต้องไปสถานที่ที่ไกลมากๆเลย เด็กๆจะเลือกไปทางไหนคะ ทางอากาศนั่นเอง แล้วต้องใช้ยานพาหนะชนิดใดเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก เครื่องบิน เก่งมากๆค่ะ การเดินทางอย่างปลอดภัย การเดินทางอย่างปลอดภัย เวลาที่เด็กๆนั่งรถยนต์ เด็กๆต้องนั่งที่สำหรับเด็กนะคะ เพื่อความปลอดภัย และเวลาที่เด็กๆนั่งรถจักรยานยนต์ เด็กๆก็ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และถ้าเด็กๆจะข้ามถนน เด็กๆก็ต้องข้ามบนทางม้าลาย หรือข้ามบนสะพานลอยนั่นเอง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางรถยนต์ ถ้าเด็กๆจะข้ามถนน เด็กๆก็ต้องข้ามบนทางม้าลาย แล้วก็ต้องมองซ้ายมองขวา มองรถก่อนจะข้ามให้ดีๆด้วยนะคะ